เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติ ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มหาวิทยาลัยมหาสารคาม อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่สองโดยมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะการบัญชีและการจัดการ คณะสาธารณสุขศาสตร์ คณะนิติศาสตร์ วิทยาลัยการเมืองการปกครอง คณะการท่องเที่ยวและการโรงแรม เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม สองพันเก้าร้อยหกสิบ คน ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม หกพันสามร้อยแปดสิบหก คนมหาวิทยาลัยมหาสารคามมุ่งมั่นผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน ทั้งในและต่างประเทศ โดยจัดการเรียนการสอนที่ได้มาตรฐานทันสมัย เน้นการพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และพัฒนาศักยภาพการเป็นผู้ประกอบการ เพื่อให้บัณฑิตทุกคนเพียบพร้อมด้วยทักษะความรู้วิชาการ มีคุณธรรมจริยธรรม ทั้งยังสามารถเป็นที่พึ่งของชุมชน และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดหนองแดง อำเภอนาเชือก ทรงประกอบพิธีพุทธาภิเษก พระพุทธสิริเกษตร และทรงเททองหล่อพระเกศ ซึ่งหลวงปู่ขำเกสาโร เจ้าอาวาสวัดหนองแดง พระมหาเถระที่มีอายุพรรษามากที่สุดรูปหนึ่งของจังหวัดมหาสารคาม มีดำริให้จัดสร้างขึ้น เพื่อนำรายได้จากการเช่าบูชา ใช้รักษาผู้ป่วยยากไร้ พระภิกษุอาพาธ และสนับสนุนการดำเนินงานของโรงพยาบาลนาโพ ซึ่งอยู่ห่างจากวัดหนองแดงไปประมาณ สิบแปด กิโลเมตร โรงพยาบาลนาโพตั้งอยู่ที่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด สามสิบ เตียง ดูแลรักษาสุขภาพประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ปัจจุบันได้น้อมนำพระราชดำริด้านการดูแลสุขภาพประชาชน ส่งเสริมพัฒนาเด็กในพื้นที่ห่างไกลให้เติบโตสมวัย อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข รวมถึงดูแลผู้สูงอายุให้มีสุขภาพดีทั้งกายและใจสำหรับพระพุทธสิริเกษตรมีขนาดหน้าตัก ห้า นิ้วจัดสร้างขึ้น เจ็ดสิบ องค์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนอกจากนี้ยังจัดสร้างวัตถุมงคลเหรียญที่ระลึกรุ่นทูลเกล้าจำนวน เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ได้รับพระราชทานพระราชานุญาต ให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธประดับบนเหรียญที่ระลึกเพื่อความเป็นสิริมงคล